น้องสาวฟาดเดือด เตรียมแผนเซอร์ไพรส์ไว้อย่างดิบดีสำหรับแนนชุมพิชาที่ตั้งใจจะรวมกลุ่มเพื่อนๆจัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่สาวสุดที่รักหนิง ปณิตาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 13 ธันวาคม แต่ล่าสุดแผนทุกอย่างก็ต้องล่มไปโดยแนนได้เผยภาพหนิงนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมเขียนข้อความร่ายยาวไว้ว่า ที่จริงวันนี้ 13 12 ช่วงเย็นนัดทานข้าวกับเพื่อน และเลยเห็นว่าพรุ่งนี้วันเกิดนางเลยคิดว่าถือโอกาสจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หมวยไปด้วยซะเลย NINGPANITA แต่สุดท้ายมาลงเอยที่แอดมิดเพราะคนเห็นแก่ตัวหนึ่งคนที่สร้างหนี้สร้างเรื่องราวไว้ไม่จบสิ้น และไม่มีรับผิดชอบใดๆ จนต้องมาปวดหัวถึงนางหมวย จึงทำให้วันนี้ต้องแคนทุกอย่างเลย ทั้งร้านอาหาร ต้องขอโทษและขอบคุณพี่จุ๊บอุ้มพี่น้องพี่เอจุบทินัน OUMOUM นอนเจ็ดที่เตรียมเรื่องอาหารเครื่องดื่มใดๆไว้แล้ว ต้องมาแคนทุกอย่างในช่วงเวลาสุดท้ายณร้าน COALBAKEANDGRILL ต้องขอโทษมากๆ ขอบคุณเพื่อนชายป๊อป CHAIANANDADVIP ป๊อป KHAMGASEM ที่เตรียมจัดดอกไม้สุดอลังแต่สุดท้ายต้องรวบมาส่ง โรงพยาบาล แทนอลังไปไหมขอบคุณแม่อ้ำที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสุดท้าย เจอเซอร์ไพรส์กลับ AUMPATCHRAPA พี่น้องนี NONGNEE สำหรับเค้กมาที่ส่งโรงพยาบาล และเบนเพวริเซอร์กับความน่ารัก ให้พวกพี่เสมอกับดอกไม้สุดอลังใดทุกงาน DJMATOOM ที่เป็นห่วงเป็นใยพี่หนิงมาเสมอฮาซอยลูกสุดรักของพี่หนิงที่รัก และเป็นห่วงพี่หนิงมา โดยตลอดเพิ่งบินกลับจากอังกฤษ เมื่อช่วงเย็นก็รีบพุ่งมาหาแม่ และขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เตรียมตัวมาร่วมงานเย็นนี้ ที่ให้ความรักหนิงมาโดยตลอด แค่ส่งหาว่าอยากเซอร์ไพรส์ให้หนิงหน่อย อยากให้นางแฮปปี้เพราะว่าปีนี้จะไม่จัดงานเลี้ยง เพราะนางจะอยู่ลูกยายนิรินตัวแสบ และทุกคนพร้อมเคลียร์และพูดเหมือนกันไปพร้อมและมาร่วมงานเย็นนี้แน่นอน และพี่ๆบางท่านก็เคลียร์ไม่ได้จึงก็ส่งของขวัญมาไม่ว่าเป็นพี่ส้มพี่ขวัญพี่เป็กกี้หนูแดงฮาน่าพี่แหนพี่อ้อตั้มเบนตกหล่นไปบ้างต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หายไวๆนะจ๊ะหมวยพี่ข้าใครอย่าแตะ ต่อมาเพื่อนสนิทนำทีมโดยอ้ำพัชราภา ฮาน่าทัศนาวลัย แหวนแหวนปวริษา ดีเจมะตูมเตชิน และคนอื่นๆ ก็ได้ยกเค้กและของขวัญมาเซอร์ไพรส์หนิง ปณิตาถึงเตียงคนไข้เลยทีเดียว